สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับธนบัตรแบบ 12 นะคะ ธนบัตรแบบ 12 นี้ได้เชิญภาพพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่ามหาราช มาเป็นภาพประธานด้านหลังของธนบัตร แบบ 12 มีด้วยกัน 3 ชนิดราคาคือ 10 บาท 20 บาท และ 100 บาท โดยเริ่มออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2521 ชนิด 100 บาท ปีพ.ศ. 2523 ชนิด 10 บาท และปีพ.ศ. 2524 ชนิด 20 บาทค่ะ ภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในฉลององค์ด้วยเครื่องแบบจอมทัพ ส่วนภาพประธานด้านหลัง ในธนบัตรชนิดราคา 10 บาท ด้านหลังจะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระปิยมหาราช ธนบัตรใบละ 20 บาทก็จะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช และใบละ 100 บาท ก็จะเป็นพระนเรศวรมหาราช หรือที่เรียกกันว่าช้างแดงนั่นเอง แบบที่ 12 นี้ไม่มีในระบบแล้วนะคะ หายากมาก เพื่อนๆท่านใดสนใจกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณในการรับชม และหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ สวัสดีค่ะ